สบายดีพี่น้องสบายดี
สบายดี
เออ อ่ามื้อนี้เนาะอันบ่าวไนสิมาสอนหลานเนาะนึ่งข้าวเพิ่นนึ่งข้าวบ่เป็นอยู่ซื่อๆลุกขึ้นมาดีๆลุกขึ้นมาดีๆเออ นี่ให้เขาเจ้าเห็นนำนี่ เนาะเฮาสิมาสอนหลานสาวนึ่งข้าวเนาะมื้อนั้นอ่าคลิปคลิป คลิปก่อนๆเฮาว่าสินึ่งข้าวนะเฮาว่าพอดีลืมมาข้าว ก็เลยมาเอาเป็นมื้อนี้เลยเนาะแล้วก็สิมาสอนหลานหลานนึ่งข้าวเลย เขาเจ้านึ่งข้าวเป็นก็เลยสิสอนพอดีเนาะทุกคนเนาะโอเคเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยเนาะว่าสิเป็นจั่งใด เออโอเค นี่เนาะนี่สิให้เพิ่นนึ่งข้าวเพิ่นยังนึ่งข้าวเป็นให้เพิ่นเฮียนนึ่งเนาะเด้ไปลงมือเลย ก่อนอื่นน่ะเอาถ่านใส่เตาถ่านมีอยู่บ่นี่นี่นี่ถ่านนี่
นี่
เออ
มึงเอาถ้วยตักก่อน
เออตักเอา
ใส่อยู่บ่ ไม่จำเลย
เออเออใส่เต็มรอด
พอละ
ใส่เต็มใส่เต็มใส่อีก เอาก้อนก้อนยังไงนี่กว่ามีมีบ่ตัวเป็นก้อนนะมือจับมาลอดเปื้อนอะไรกันล่าง
อืมบ่แล้ว
ฮะ
บ่แล้ว
ย่างเบิ่ง เออ จะเป็นหมงทางกลางนี่เห็นบ่
มา
เห็นให้เป็นหมงทางกลางนี่ เด้อเบิ่งนี่เบิ่งนี่เบิ่งนี่ เฮ็ดเป็นหมงทางกลาง
แล้วก็เอาไม้ใส่
ใส่กับไผ่นะเห็นบ่นั่นน่ะจับมานิ้วเข่าน่ะ กับไผ่บ่มี เห็นบ่กับไผ่น่ะ ในพื้นนี่เด้ ได้ปะนะประสานมาไว้
เอาไม้ใส่ก่อน
โอเคเนาะทุกคนเมื่อกี้กับไผ่บ่เห็นเนาะให้เพิ่นแล่นไปนำแม่นำแม่ข่อยมาเนาะเราไปเฮ็ดอันนี้ของรักษาเออกับไผ่น่ะขีดจูดย่างก่อน
เดี๋ยวเอาไม้มาลงกำลัง
เอาไปพี่มาใกล้ๆเตาพี่เออ ขีดมันลุกแล้วค่อยลงเออจูดรอด จูด ขีด ขีดขีดทั้งติดน่ะ บีบลงแห้ง
ไม่เป็น
เบิ่งกระไผ่มันมีแก๊สอยู่บ่นะ แก๊สยังเต็มทุกคนเบิ่งขนาดขีดกระไผ่ยังบ่เป็นเนี่ย นี่ขีดไปนี่บีบลงซื่อๆนี่เอ้า
ไม่เป็น
ขีดเบิ่ง เออ ขีดแห้ง เด็ก
เอ้ยเอ้ย
<laughs> มันบ่เป็นเพียงดอก <laughs> ขีดดีๆเออ
โอ้ตื่นเอาตี
ขีด นี่เอานี่นี่นี่
โอ้ย
นี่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 ไอไอสิบอกนี่ขีดนี่เอาโปรมือบีบนี่นี่บีบจึ๊บลงนี่มันก็ได้แล้วเอ้า
อย่าเอาเจ้าเจ้าอย่าเอาอย่าอย่า
นี่เอาดีก้อยให้บ่นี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 ่ดีก้อยให้บ่นี่ดีก้อยนี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งดีก้อยไอ้นี่เห็นบ่
อืม
ปรุงนี่นี่เอา เออ เออ ขีด แห้งแห้งแห้ง บีบจึ๊บเบิ่งไอ้บีบมือนี่ บีบมันอยู่ดำเออข้างตัวนี้เออ เออ แห้งแห้ง เย็ก
เอาเป็น
เอาสิขีดไอ้นี่อู้ขีดไฟบ่เป็นทุกคนเลย
พ่อ
เออค่อยๆใส่ได้จนมันหมดเด้อดิ
อืม
เอาใกล้ๆเนี่ยเอานี่อู้ขี่กระไฟยังบ่เปลี่ยน เอาคอยปรุงลงเด้อคอยปรุงบ่แม่นให้ทิ่มนะ
โอ้ยอย่า
มันบ่เป็นมิ่งดอกโอ้ยเอาจับไหมนี่
ถูกแล้ว อ่ะ อย่า
เอาเล็กขีบเอาปะนี่ แมนคัก มันล่มเอาเขาพี่ค่อยๆเด้อคอยปรุงลงเด้อ
นี่วะ
เออคอยปรุงลงเออเอาไม้ใส่ไปนี่
โอ้ย
หาไม้ตัวน้อยใส่ขี่กับไผ่ยังบ่เป็นขี่ดังไผ่อู้เอาไม้น้อยๆน้อยสุดนะ ไม่ไหวแน่มันสิเบิดมันสิไหม้เบิดแหละ
นี่
เออ เขียงไปถิ่มลงมันก็บดตัวนี้นะว่าคอย เอาตัวน้อยๆนั่นนี่นี่เอาเอาทางน้อยๆลงนี่ เห็นไหมทางน้อยก่อนนะแล้วเห็นไหมทางใหญ่
อืม
นี่ตัวน้อยเออ เอาลงให้มันเครื่องกลางนี่นี่ เขาอีถิ่มลงนี่นั่น
ไม่แน่
เครื่องกลางเครื่องกลางมันยาวกับหักเครื่องอะ หักเครื่อง เออเอาใส่ไปนี่ เอาใส่คอยมันบ่ใหม่ดอกมือตัวออกใกล้ๆจับส่วนมันเข่า ส่วนน่ะเออปงลงเออเอาตัวไม้ใส่ไปนี่ เออ เอาใส่
ใส่อีก
มันยาวแล้วก็หักเครื่องนะ เออ เอาไม้ลง เอาลง มันเห็นเห็นบ่ผ้าโนเขานั่นนี่ผ้านี่ ปงลงปงใส่พุ่นบอนบ่มีศาสตร์พุ่นปงลง ปงลงแล้วพาดรอด มันยาวกับพันเครื่องพันปกบาดเดียวนะปงลงนะ เออเออ ว่าพันแห้งปานนั้นก็ได้เอาลงค่อยๆเด้อเออ มันบ่แม่นสิเหมาะเลยเบิ่งอู้ดังไผ่ก็ดังคือลิงเด้อเดือกนี่
หมูมัน อืมกินกิน
สิรอดอยู่บ่มันสิลุกอยู่บ่เนาะ
ลูกเลย
ไผ่เบิ่งนี่สิบ่ลุกซ้ำ เอ้าลุกบ่ลุกก็ป้าไปนี่ก่อนฉะนั้นก็ติดแหละ
ลูกที่ดอก มันหากัดตื่นนอน
อืม สิค่ำเด้งตื่นนอนอยู่ หมอดแท้ๆหมอดแท้ๆ
หมอได้พี่น้องหาหามันหมอได้พี่น้อง
ไปเอาเขามาเสิร์ฟวะนี่
เดี๋ยวเขา
ก่อนจะเอาเขามาเสิร์ฟนี่นี่นี่ เสร็จแล้วหมอหนึ่งนะ
<laughs> โอ้ยหวด
หมอหนึ่งด้วยวะดีหมอหนึ่งแม่นบ่น่ะ
แย่
นี่นี่เออเอามา
เห็น
ไปออกไป เอาไปใส่น้ำ สุกไปเออ
เป็ดน้ำ
ถอกน้ำเทียม
น้ำที่เขียว
ถอกน้ำเทียม น้ำตบนี่นะ ตักใส่นี่ตะโอนี่
เต็มบ่
เออ ถอกลง
พ่อ
ใส่อีกหน่อยนึง ถอกอีก พอ เออ ไปเขาไปข้างเส้นเต้าปะนี่
เนื้อพอได้นะ
เดี๋ยวไข่ลูกแหละ
นี่ของมันมากับตื่นมาแล้ว
เอาลงคอยคอยมันบ่ใหม่ดอก คอยปงลงมันบ่ใหม่ปงมันเที่ยงหมอนั่น เห็นบอกหมอว่ามันเที่ยงซั่นนี่ ปงมันเที่ยงมันบ่ใหม่ดอกมันบ่ฮ้อนซ้ำ เที่ยงแล้วบ่
อืม
หมอยังบ่ทันเที่ยงเทิงซ้ำเที่ยงแล้ว สี่โมงแลง
มือหนึ่ง
หมอหนึ่งเวียงหวดเออลงมาเออหวดนี่แล้ว
หวด ลืม
เอามาสองอันใส่ซ้อนกัน เออ ใส่ดีเอาหวดออกไปก่อนจะได้ถือบ่ได้ เอาหวดไป เบิ่งผีมาให้ถือออกไปให้มา
นี่เลือกไปเลย
บ่ยังน้ำความ
ผมเลย
ไปออกไป ตัวแห้งเด้อๆอยู่ จบไป ไอ้ฟงไห้ หาน้ำหวดหวดก่อนจังก็เขาใส่ เอาใส่หวด หวดนั้นเปียกบ่น่ะ หวดทั้งในมันน่ะให้มันเปียก
นี่เสียแล้ว
ปรุงนั่นแล้วหวดน้ำทั่ว
อืมพอแล้ว
เออทั่วแล้วแล้วก็เสื้อขาวใส่
พอขาวใส่
เสื้อเสื้อเอา
นี่
เออ
ตกหัวแน่พี่วะ
เสื้อ เสื้อขาวแล้วถอกหวดวะนี่ ค่อยๆได้ยังไงเขาเขาเทียหวดตามแคมหวดตามแคม เอาถึงสูงเนี่ยก็โอ้เห็นบอกมันเขามันติดกดมันนะ ถอกน้ำเบิดจังเอาไปก็โอ้มันสิเฮียน้ำนะสิเปื่อนจับจับจับมันสิความจับ บ่ให้มันติดทั้งขอกเลยกระทอกห้วยทั้งกลางมันมัน ล่างน้ำมัวจับจับจับหวดนั่นจะมีความ แม่นบ่กินข้าวแรงได้ เออ
อ้าว
ได้แล้ว พามเสด็จ ยืนอยู่หันก่อนเอาไว้ก็โอ้นะให้มันเสด็จน้ำเดี๋ยวจึงย่อไป
ไปเล่นของนี้ไปเซ่อเซ่อเซ่อ เป็นของไป จับ
อย่าเฮ็ดมันอย่าเฮ็ดมัน นี่เนาะทุกคนเนาะเป็ดในเฮือนนี่ก็ได้สามสี่ตัวนี่แหละ กวนกวนนี่อยู่หันสามอยู่นี่ก็สามเป็นหกเนาะ แล้วแล้ว
อืม
แล้วก็ไป ย่อดีๆย่อดีๆหาจะน้ำเฮียนั่น
ได้ ใช่ มันหนึ่งลายเลย
จับดีๆแล้วมันความได้ ความโอ๊ตเรื่องมือแรงเย็นๆค่อยๆ ค่อยโป้ง จับมันเทียงจับมันเทียงกับกดหมอนเออ นี่ แล้วมาโจ๊กเขาเย็นใช่วะนี่นี่เขาเย็นนี่ติ๊บนี่
เดี๋ยว
จับเบิ้งมันมีจักติ๊บ เออแล้วไปบีใส่พุ่นมานี่
มันพิเศษซะก่อนเหรอ
ไปบีใส่หัวเลยรอด ไปตรงตรงหัวรวดแล้วบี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 ลงรอด เออ มันจังไหวเออมาบีตัวนี้ไปนี่เบิ่งดูติ๊บนี่มีบ่
โอ้ยบอกไม่ได้
ไปบีใส่
มันสูงกว่าห้าวบ่นั่นนะ
เป็นเพียง
อ่าห้าวบ่นั่นนะ
เอาเพียง
อ่าห้าวเดี๋ยวลืมแหละ
เอาเพียงไอ้ตัว
ว่าเขาสูงนะ
เอาเพียง
อ่าสวยบ่
เออ หนึ่งให้มันเป็นซะก่อนนะหนึ่งยังบ่เป็นอยู่ดังไพ่ยังบ่ติดซ้ำขีดกับไพ่ยังบ่ได้
โยยาย
จักปีแหละไข่มุก
แปดปี
แปดปี
อืม
เนาะพี่น้องเนาะแปดปีเฮียนหนึ่งเข่า ร้าน ลูกนะบ่าว ให้เพิ่นเฮียนหนึ่งเข่าห้ากับแปดปี
ถามเกิดมาอีกห้ากับเก่าปีห้ากับเก่าปีครึ่งอันนี้ห้าแปดปีเต็ม
แปดปีเต็ม ห้ากับแปดปีเนาะให้เฮียนหนึ่งเข่านี่พี่น้อง
เมื่อไหร่
แล้วแหละ
อืม
เอาผ้าปิดหมอปิดบ่เนี่ย
เสียเสียเสีย
นี่ผ้าปิดหมอนี่ ปิดไว้ เออ ลง อาร์ตติบเข่าบ่นี่ บ่อาร์ตติบเข่าเดี๋ยวเป็นไม่ห่างเนี่ยก็จะว่า เกลือเป็นอยู่บ่เป็ดน่ะ
ก็เป็น
เกลือเป็น
ก็เป็นก็คู่มือ
บ่ไปใส่ไปเกลือเป็ดนี่ไอ้ดู
มา เอาพี่น้องว่าไปก่อนเพชรนะ
นี่เพิ่นว่า เพิ่นชวนไปเกลือเป็ดเลยพี่น้องไปจับมากระซ้ำเกลือเป็ดน่ะ
สามถุง
นี่เนาะเพิ่นไปเอากระซ้ำมาเกลือเป็ดมานี่
สามถ้วยเต็ม
ป้าจะบอกว่าได้จ้ะ
สามถ้วยเต็ม
เกลือใส่
หนึ่ง
เบิ่งดีๆมันเหียค่อยๆเฮ็ดเนี่ย โอ้เป็นผู้หญิงที่เฮ็ดแห้งอยู่
สอง
ค่อยเฮ็ดเป็นผู้หญิงนะ
สาม
เต็มพวดตักมาเกียกจะเครื่องถ้วย คอยเฮ็ดจังวะ
นี่
เออทอกไปนี่ ไปไปส่ง
เฮ้ย
เออจังน้อยก่อนเกลือเป็ดก่อน
เออจะไม่ก่อน
ปลาโลดปลาโลด งัวน่ะมันเข้าในบ้านแล้วมันไล่บ่ได้ ไปลาดงัวก่อน
ไปไปส่งมันเนี่ย
ส่งแล้วค่ะไปอันหัวเด้อ
เออ
เอาครึ่งนึงแล้วเขาไปในขอกเป็ดกลางครึ่งนึง
ใส่เครื่องหนึ่งเด้อ เริ่มตามมา เอาลงรถ
กินกิน
ไป โยเป็นน้อยอยู่ไหนพูด เอาเข้าไปบ่นี่เออ เนาะ เอาเนาะทุกคนบัดนี้เอามาให้ให้เป็ดน้อยอยู่คอกินมัน นี่บ่ จักตัววะ
แม่มันออกให้แม่มัน
สองสี่ จับหมอก
ให้แม่มันออก
ปลาโลไข่มุกปลาโลปลาโลจะได้สิรักปลาโล
เป็ดสามตัวน่ะไล่เขาไปกินแล้วอัดไว้หั่น
เนาะมีสองสี่หกแปดสิบตัวเป็นหน่อยเนาะนี่แม่มันสีไล่ไปกินอยู่ข้างนอก ต่อไปจะเป็นไรงัวทุกคนบัดนี้
แลนมากินแต่พี่แหล้ว
นี่เนาะก็เนาะอันนี้กับไก่เนาะไก่นี่แม่ข่อยเลี้ยงเนาะ แล้วจมอยู่เดี๋ยวนี้นะพิษกับร้านอยู่
ไก่
ไล่ไก่ไล่ไก่อยู่ ไปไล่งัวบัดนี้ ไปไข่มุกไปไล่งัว
ไป อะไร
พี่น้องพี่น้องเนาะตอนนี้เขากลับมาฮอดแล้วงัว มาไล่งัวโดนเติมเนาะมาถาโดนเติมแล้วนี่งัวหากลับมา นี่เนาะนั่งไข่มุกกำลังไล่งัวไป หาไปไล่ไปเขาคอกนะเจ้านายลุงก็มาแหละ เนาะบ่แม่นบ่แม่นเบิดหนีเด้ทุกคนเอ้ยงัวข่อยมีแต่สามโตว สองสามโตหนึ่ง นี่งัวเขาเจ้านำเนาะ งัวตัวผูกคอหรืองัวไผน่ะ
นี่
เนาะ
โอ้ปลาซ้ายหัวแม่ค่ะเด็ก
ง่วงแม็ก
เออ
ไปไล่ไป
หุ่นมันอยู่หุ่นไม่ได้เอาได้
โอ้คอกอยู่ทางพุ่นก็ไปทางนั้นแต่ว่า แสดงว่าอายตัวใดแน่งัวอายน่ะ
ฮะ
งัวอายมีตัวใดแน่
ไม่ใช่
มีแต่แต่งัวแม่กับลูกมันน่ะบ่
เออ
จัก
ตัวเดียว
งัวอายจักตัวงัวอายน่ะ
ตัวหนึ่ง
เอาคือว่าตัวเดียว
เอาเลยข้างหลังตรงไหน ข้างหลังอีกตัวหนึ่งของ
เนี่ยบัดลูกมันออกเมื่อกี้ได้สะ
ฮะ
ลูกมันออกมาหันได้สะ
หัวเจ้าอะไรน่ะน่ะ
เนี่ยบัดแม่มันได้สะ
แม่ไม่เจ้าหัวน่ะ
เนี่ยคือว่าตัวเดียวสะงัวน่ะ สรุปว่างัวอายจักตัวเดียวน่ะ
หัวเจ้า
งัวประสันน่ะจักตัวงัวประสันน่ะ
ตัวเดียว
เนี่ยเมื่อกี้คือว่าสามนี่ใช่สะงัวน่ะ
เด้
เนาะทุกคนเนาะตอนนี้เฮาก็สิไล่งัวเข้าคอกไปเฮายามแลงเลย นี่เนาะคือตะเวนใช่เลย ตะเวนบังแล้วเนาะทุกคน บังบ้านแล้ว งัวกำลังเข้ากำลังสีคำ นี่แคมบ้านเนาะ นี่สามหลังติดนะ หลังสี สีฟ้าอะไรกะสีเขียว แล้วหลังบ่ทาสีนะเฮือนของอันนี้ เฮือนเขาเองเนาะเฮือนเฮือนพ่อกับแม่นั่นแหละ แล้วก็เฮือนเฮือนสาวกับเฮือนน้าบ่าวเนาะ สามหลังติดกันเห็นบ่ สิอยู่ทางทางทางเหนือสุดเนาะ ทางผู้เห็นกระท่อมเฮือนหลังหลังหลังหนึ่งบ่ทาง มันสิเป็นน้องสะพางบอนที่ว่าพาทุกคนไปนะ หาปลาหมื้อนะ อ่ะสิไล่งัวเขาคอกก่อน ไปไล่เขาไล่เขา
พูดน้ำ
ไปไปไปเขาคอกเขาคอก บ่ถือไม้มันก็บ่ย้านเนาะงัวทุกคน ภาษาไทยก็จะเอิ้นว่างัวกันติ
ไป ไป
ภาษาอังกฤษเขาเอิ้นว่าข้าว
ไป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 
ข้าว ถ้างั้น ไปลาดไปลาดมันข้าวทางพุ่นแล้ว
แรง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 
อืม ผูกอยู่บ่ ฮะ ไปเขาไปผูกซะ นี่เนาะตะเวนทุกคน พอดีวิทย์หลังคาเฮือน
ให้เจ้าก่อน
บ่ให้ผูกรถ ตัวผูกแต่ละมือคันผูกมันรัก มันบ่ให้จับซ้ำ เนาะ สิเขาไปผูกทุกคนบัดนี้ เอาผูกผูกผูกจักโต
สามตัว สองมา
ผูกสามตัวสรุปว่างัวในคอกมีจักตัวเนี่ย
หัวเบิดนี่
สอง เออ
เก้าโต
มีเก้าตัว
อืม
สองสี่หกแปดเอาขึ้นแปดตัว
ก็เก้าเลยตัวหนึ่งนำเลย
ตัวหนึ่งนี่ซะ
มันอยู่พูนมันอยู่กินหญ้าอยู่เขาน่ะ ว้ายตื่นเด้
ไปไปมาผูกเอามาผูก
ยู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  ยูยูยู ยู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  มันก็ดีอ่ะ
ล่างผูกงัวเนาะพี่น้อง ไล่งัวเขาเรียกผูกอันนี้ ผูกสามโตบ่ตัวตัวใหญ่ผูกบ่
อืมตัวใหญ่
อืมตัวนี้คือตั้งแต่ตั้งแต่ข่อยจักปีวะตัวนี้วะ โมเมนต์ตั้งแต่ข่อย
มา
แปดเก้าปีพู้บ่ นี่สิบสองปีวะ
ยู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  ยูยูยูย
ใส่ผูกอยู่ใช่นะ
ู
ตัวนี้เนาะตัวนี้แม่เฒ่าจักปีแล้ววะ ข่อยก็บ่จื้อตั้งแต่สองพันสิบเอ็ดผมบ่จัก สิบปลายปีแล้วนี่
ไป
ประมาณ สิบปลายปีนี่แหละ
ไอ้นางลงมาตัวนึงพาไปหาแม่
เนาะ กินมาหน่อย อ่ะหนึ่งสองสามเบ้า ผัก
หากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ข่อยได้เด้อ
อืม แล้วก็
บาย
ฝากติดตามคลิปหน้าเด้อวันนี้
หาติดตามคลิปหน้าเด้อ
อืม โอเคเนาะทุกคนเนาะคลิปนี้เฮาก็ได้ก็สิจบลงเท่านี้เนาะเพราะว่าหางัวเข้าคอกเรียบร้อยแล้ว ก็คืออ่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาคลิปหน้าเนาะทุกคนเนาะ คลิปหน้าบ่จักว่าสิมาเฮ็ดคลิปหยังอีกเนาะก็ติดตามตอนต่อไปเนาะคนว่าซั่นแหละแล้วก็พ้อกันคลิปหน้าเนาะขอบใจหลายเด้อบ๊ายบาย